เริ่ม
อ๋อยินดีต้อนรับสู่แก๊งซอมบี้4กุมารปะทะแก๊งผัก MK นะเจ้าคะตัวนี้นี่จำลองเกมมาเลยเพราะว่าเราจะบอกว่าเป็นงานของ EA นะเจ้าคะ
สติกเกอร์งานแท
นี่งานแท้
้
จะบอกว่ายังไงบ้างก็คือในตัวเนี้ยมันจะมีแสง่กระพริบกระพริบเป็นงานใหญ่ไฟกระพริบกระพริบกระพริบจริงๆเลย
นี แล้วเจ้าฝรั่ง
แล้วก็มีเสียงด้วยฝรั่ง
ฝรั่งมีเสียง
ในหนึ่งเซตเนี่ยก็จะมีผักให้อยู่ทั้งหมด6อันนะนี่แล้วก็
แล้วก็มีลูกบอล10 ลูก
เราก็จะมีลูกบอล10ลูกลูกบอลเป็นลูกบอลนิ่มๆนะให้เด็กเล่นนี่ก็คือ
ซอมบี้อีก 4 ตัว
ผักเนี่ยจะปะทะกับซอมบี้ละเราจะมาต่อต้านกันนี่เราก็จะมีผักนี่ยิงสกุปเข้าไป ฟุบฟุบยิงล็อกฟุบ
one two ยิง
จะยิงไม่เป็นไร วันทู
เราจะต้องชนะซอมบี้
ล้มแล้วเห็นไหมนี่จะบอกว่า นี่เป็นไงซอมบี้อ่ะมันทำงานมาดีนะแล้วหมวกมันสามารถถอดได้ด้วยนี่ให้ดูสีพลาสติกโอเคเลยเพราะว่าเป็นงานแท้นี่
น่ารักดี